โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูซันนะครับ หรือว่านาย pichapop wangnurak มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุงนะครับ ก็จะพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงอวกาศนะครับ ด้วยยานอวกาศสุดไฮเทคนะครับ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่โดยครูซันเองนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราโปรดติดตามแล้วก็รัดเข็มขัดให้แน่นๆ จากนี้ก็ไปกันเลยครับ เราก็ออกนอกอวกาศไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับกัปตันซันนะครับ หรือครูซันก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปเรียนในบทเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์ม.1 นะครับ เรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินั่นเองครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ เข้าเกียร์ด้วยนะครับ รัดเข็มขัดให้แน่นๆ ไปกันเลยครับ การเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของพลังงานความร้อนครับ ซึ่ง มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ ก็จะอยู่ในมาตรฐานสาระที่ 2 มาตรฐานข้อที่ 3 เข้าใจความหมายของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงาน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและพลังงาน พลังงานในชีวิตประจำวัน ธรรมชาติของคลื่น ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียง แสง และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัดนะครับ อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้อที่2นะครับ ก็คือใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิของสสารนั่นเอง ถัดไปนะครับจะเป็นจุดประสงค์นะครับ เรียนเรื่องนี้ไปทำไม นักเรียนต้องรู้ไปทำไม ข้อที่1ครับ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายความหมายของคำว่าอุณหภูมิได้นะครับ ข้อที่2 นักเรียนจะต้องสามารถระบุหน่วยที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ นักเรียนสามารถที่จะแปลงหน่วยของอุณหภูมิได้ ตอนนี้ยานอวกาศของเรานะครับ ก็มาสู่ชั้นอวกาศที่สูงมากแล้วนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตที่วัดอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิหนาวมากเลยครับ ปากสั่นกึกกักเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับของอวกาศเนี่ยวัดไปได้ 2.7 เคลวินครับ โอ้โห อะไรนะครับ เอา 2.7 เคลวินไม่รู้จักเหรอครับ แย่แล้วครับงั้น เคลวินคืออะไร เคลวินคืออะไร งั้นอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวครูซันนะครับ กัปตันซันคนนี้จะพาทุกท่าน จะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักคำว่าเคลวิน จะพาไปรู้จักกับหน่วยวัดอุณหภูมินะครับ ว่ามันมีหน่วยอะไรบ้าง โอเค ถ้างั้นไปกันเลยครับ มาดูอันนี้ก่อนครับ จากการเรียนครั้งที่แล้ว เราเรียนมาว่าสสารเนี่ยมันแบ่งออกได้ 3 สถานะเนาะซึ่งครูก็ยกตัวอย่างแบบจำลองอนุภาคในแต่ละสถานะมาเนาะเริ่มจากตัวแรกเลยของแข็งครับ ของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองสามตัวเราดูจากที่ครูขึ้นให้ด้านหลังเลยนะครับ ทีนี้ ของแข็งนะครับ อนุภาคมันเรียงชิดติดกันมันแน่นมากนะครับ จากนั้นถ้ามันสั่นสั่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ มันก็เริ่มโอ้โหมีพลังงานอะไรขึ้นมาแล้ว ของเหลวก็เหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่อนุภาคมันเกิดการเคลื่อนที่นะครับคุณเต๋ารู้นะครับ มันเคลื่อนที่ปุ๊บหรือแก๊สมีการเคลื่อนที่โอ้เร็วมากนะครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า อะไรครับ พลังงานความร้อนนั่นเอง โอเค แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามอนุภาคมันสั่น อนุภาคมันเคลื่อนที่เมื่อไหร่ มันจะเกิดพลังงานความร้อนนั่นเองนะครับ โอเค แล้วโอ้โห อยากวัดพลังงานความร้อนจัง วัดยังไงนะครับโอ้จะวัดยังไง มีวิธีการวัดไหมจริง ๆ แล้วเราวัดตรงๆไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถวัดได้จากอุณหภูมิ อุณหภูมิเรียกว่าอุณหภูมิก็ได้เนาะอุณหภูมิเนี่ยหรือ temperature เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือ ระดับพลังงานความร้อน ซึ่งในการวัดอุณหภูมิเราสามารถใช้เครื่องมือในการวัดได้นะครับ ที่เราเรียกว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์มันก็มีหลายแบบหลายรูปแบบมากเลยนะครับ อันแรกที่เราเห็นอันนี้เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอด หรือที่เห็นตามรูปทำไมมีสีอ่ะจริง ๆ แล้วมันเป็นแอลกอฮอล์ผสม สีเข้าไปนะครับ อันที่สองครับเทอร์โมมิเตอร์อันนี้เป็นเวลาใช้เวลาเรา เป็นไข้เนาะเป็นไข้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้นะครับ อันสุดท้ายอาจจะไม่คุ้นนะครับ บางบ้านไม่เคยใช้ อันที่สามเราเรียกว่า thermocouple นะครับ thermocouple ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้วัดอุณหภูมิของอาหารหรือวัตถุดิบในการปรุงอาหารนั่นเองนะครับโอเค เรารู้จักคำว่าเทอร์โมมิเตอร์เรารู้จักคำว่าอุณหภูมิไปแล้วคืออะไรเนาะ ทีนี้อุณหภูมิมันก็มีหน่วยเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วมีหน่วยเยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยทั้งหมด 4 หน่วยนะครับ หน่วยตัวแรกครับ หน่วยองศาเซลเซียสครับ ใช้องศาแล้วก็ตัว C เนาะ อันที่ 2 หน่วยเคลวินครับ ใช้ตัว K สังเกตทุกตัวนะ ตัวมันจะใหญ่หมดเลย ตัวอักษรตัวใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนิดนึง ตัว K นะครับ จะไม่องศาเคลวินนะ แต่จะเป็น K เฉยๆนะครับ ก็คือเคลวินเลย หน่วยที่ 3 ครับ หน่วยองศาฟาเรนไฮต์นะครับ องศา F นั่นเอง แล้วก็หน่วยสุดท้ายครับ หน่วยองศาโรเมอร์นะครับ หรือว่าองศา R นะครั ทีนี้ดูจากระบบดูจากหน่วยการวัดอุณหภูมิแล้ว เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละหน่วยการวัดเนี่ยมันมีจุดเยือกแข็งและจุดเดือดที่ ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่น องศาเซลเซียสเนี่ยจะมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่0องศาเซลเซียส จุดเดือดจะอยู่ที่100องศาเซลเซียส แต่เราพอเราไปดูหน่วยเคลวินนะครับ หน่วยเคลวินจุดเยือกแข็งอยู่ที่273เคลวิน จุดเดือดอยู่ที่373เคลวิน เนาะมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจะมีวิธีในการอ่านอุณหภูมิที่เราอ่านในแต่ละระบบได้ยังไงนะครับจริงๆวิธีการก็คือเราก็จับอุณหภูมิที่วัดได้ก็คือสมมติว่าเป็นค่า C เอามาลบกับจุดเยือกแข็งก็คือ0องศาเซลเซียสเนาะหารด้วย จุดเดือดก็คือ100องศาเซลเซียสแล้วก็ลบด้วยจุดเยือกแข็งก็คือ0องศาเซลเซียสนะครับทีนี้เราก็ทำอย่างนี้ในทุกระบบทุกหน่วยอุณหภูมิเลยนะครับเราก็จะได้ว่า C ลบ0ส่วนด้วย100ลบ0มีค่าเท่ากับ K ลบ273หารด้วย373มาลบด้วย273นะครับ เราก็จะได้ C ลบ0ส่วนด้วย100ลบ0เนาะ K ลบ273ส่วน373ลบ273แล้วก็เท่ากับ F ลบ32ส่วนด้วย212แล้วก็ลบด้วย32แล้วก็สุดท้ายครับเท่ากับตัว R โรเมอร์เนาะ R ลบ0ส่วนด้วย80ลบ0นั่นเองโอเคลบกันให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้สูตรขึ้นมาครับเป็นสีเหลืองอย่างนี้ก็คือ C ส่วน100เท่ากับ K ลบ273ส่วน100มีค่าเท่ากับ F ลบ32ส่วน9นะครับแล้วก็เท่ากับ R ส่วน80นั่นเองโอเค สูตรก็สวยงามนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับมันยังยาวไปนะครับเราสามารถตัดทอนให้สั้นได้กว่านี้นะครับพอเราตัดทอนปุ๊บนะครับยกจากสูตรเดิมที่แล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ตัดทอนนะครับมันก็จะได้สูตรขึ้นมาใหม่ได้ว่า c ส่วน5มีค่าเท่ากับ k ลบ273ส่วน5เท่ากับ f ลบ32ส่วน9แล้วก็เท่ากับ r ส่วน4นั่นเองนะครับตอนนี้เราเรียนรู้สูตรไปแล้ว สูตรนี้คือสูตรในการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ ทีนี้ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาเราเนี่ย ไปทำโจทย์บ้างเนาะซึ่งโจทย์วันนี้ครูยกมาให้ง่ายๆนะครับ3ข้อโอเคครับเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยครับข้อที่1ครับ ข้อที่1นะครับ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิ37องศาเซลเซียสนะครับมีค่า E เคลวินโอ้โหมาอย่างนี้หนูจะทำถูกได้ยังไงนะครับจริงๆแล้วมีวิธีการทำง่ายๆครับขั้นแรกเราดูโจทย์ก่อนนะครับโจทย์เขาบอกว่าอยากจะเปลี่ยนจากหน่วยอะไรเป็นอะไรครับ จะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสให้กลายไปเป็นหน่วยเคลวินใช่ไหมครับขั้นแรกเรามาเขียนก่อนเอาง่ายๆก่อนเขียนเป็นตัวแปรง่ายๆก่อนว่า เราจะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสให้กลายเป็นเคลวินใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาดูจากสูตรของเรานะครับจับคู่เลยครับตัวแรกเราใช้เป็นองศาเซลเซียสอันที่2เราจะเปลี่ยนไปเป็นเคลวินเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะจับคู่ c ส่วน5เนาะตัว c ก็ใช้สูตร c ส่วน5ตัว k นะครับก็ใช้สูตร k ลบ273ส่วน5จากนั้นเอาจับมาเท่ากันนั่นเองนะครับตามสูตรก็จะได้ว่า c ส่วน5มีค่าเท่ากับ k ลบ273ส่วน5นะครับ โอเคพอได้สูตรแล้วทำไงต่อเราก็ดูจากที่โจทย์เขาให้มาเขาบอกว่าอุณหภูมิ37องศาเซลเซียสเฮ้ยไอ้37ตัวเนี้ยมันก็หมายถึงอุณหภูมิของค่า C นั่นเองเพราะฉะนั้นจับ37เข้าไปใส่ในสมการที่เราหาเมื่อกี้เลยก็จะได้เป็น37ส่วน5มีค่าเท่ากับ k ลบ273ส่วน5นั่นเอง ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วโอ้โหแก้สมการครับง่ายๆหมูๆเราก็สังเกตนะครับด้านล่างนะครับตัวหาร มันเป็นเลข5เหมือนกัน เลข5เหมือนกันเลยสองฝั่งเราก็ทำการตัดกันก็คือหารกันนั่นแหละเรียบร้อยนะครับก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมาได้ว่า ได้อย่างนี้นะครับ37มีค่าเท่ากับ k ลบ273นั่นเอง ทำเร็วไปบอกนะครับนักเรียนบอกเลยตอนนี้กำลังติดจรวดครับตอนนี้ครูเข้าเกียร์1นะครับไปแรงมากนะครับ จากนั้นนะครับโอ้โหจะแก้สมการยังไงดูจากตรงนี้ครับลูก เราเนี่ยต้องการค่า k หรือหน่วยที่เป็นเคลวินใช่ไหมค่าที่เป็นเคลวินแต่ว่าค่า k ของเราเนี่ยมันติดลบ273อยู่ทำยังไงนะครับเอาอย่างนี้ก่อนครูจะให้คาถาครับคาถาในการแก้สมการครับ ลายมืออาจจะสวยนิดนึงนะครับลายมือครูนะครับเป็นจริงๆเกือบได้เป็นหมอแล้วครับแต่ว่าตอนนี้มาเป็นนักบินอวกาศเนาะ การแก้สมการนะครับมีหลักการง่ายมากนะครับคาถาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเลขของเรากำลังบวกอยู่เราย้ายไปฝั่งมันจะได้ลบนะครับถ้ามันลบอยู่ย้ายไปฝั่งมันก็จะเป็นบวกนะครับถ้าคูณอยู่ย้ายไปฝั่งเป็นหารและถ้าหารอยู่ย้ายไปฝั่งมันก็จะได้ตัวคูณนั่นเองวิธีการง่ายๆนะครับเรามาดูเลย k มันกำลังลบด้วย273เฮ้ยมันลบอยู่เพราะฉะนั้นย้ายไปอีกฝั่งครับย้ายไปอีกฝั่ง มันก็จะได้เป็น37เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนจากลบ273ก็เป็นบวก273เท่ากับ เคลวินนั่นเอง ถ้าเร็วไปกดหยุดวิดีโอได้เลยนะครับ กดหยุดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยานอวกาศครูเร็วมากนะครับ ถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จับเลขมาบวกกันครับ 37 บวกด้วย 273 นะครับ ก็จะได้ 310 เท่ากับค่า K นะครับ ซึ่งเราสลับที่กันนิดนึงนะครับ ก็จะได้ K ของเรามีค่าเท่ากับ 310 นะครับ หน่วยเป็นอะไร หน่วยก็เป็นค่าเคลวิน หน่วยเป็นเคลวินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสรุปบอกคุณครูบอกยังไงดี เฮ้ย บอกไงก็บอกว่า 37 องศาเซลเซียสอ่ะ มันมีค่าเท่ากับ 310 หน่วยเคลวินนะ ประมาณนี้นะครับ เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ว่าเวลาพูดบอกให้ถูกนะครับ ว่า 37 องศาเซลเซียสเนี่ยมีค่าเท่ากับ 310 เคลวินนั่นเองนะครับ โอเคครับ ทุกคนพร้อมนะครับ รัดเข็มขัดเอาไว้แน่นๆนะครับ กูจะเข้าเกียร์ลงสู่ผิวของดวงจันทร์แล้วนะครับ เข้าเกียร์ก่อนนะครับ หล่นแรงมากตะกี้ โอ้โห โอ้เฮ้ย อะไรนะ โอ้โห มีเอเลี่ยนมาด้วย โอ้โห อยากกลับบ้านนะ ยานก็เสีย ทำไงดี อ่ะ เอเลี่ยน เอเลี่ยน อยากกลับบ้านนะครับ ทำไงดีครับ เอเลี่ยน อะอะไรนะครับ ถ้าอยากกลับบ้านต้องเล่นเกมก่อน เกมอะไรเหรอครับ อ่ะเกมเอาชีวิตรอดจากอวกาศฮะโอ้ มาที่นี่ก็เหนื่อยมากแล้ว โอ้โห มาเล่นเกมอะไรอีก แล้วกติกาเป็นยังไงอะครับ กติกาก็คือ เดี๋ยวเอเลี่ยนนะครับ จะแบ่งพวกเราออกเป็น 6 ทีมนะครับ โดยที่จะสุ่มตัวแทนจากแต่ละทีมออกมาแข่งขัน อันที่ 2 คือ พอเราออกมาแข่งขันเนี่ยคุณเอเลี่ยนเด้งคำถามขึ้นมา พอคำถามขึ้นมาปุ๊บให้ตอบคำถามให้ถูกต้อง ถ้าตอบถูกก็จะได้รับเงินรางวัล ซึ่งในแต่ละข้อเนี่ยจะมีเงินรางวัลไม่เหมือนกันนะครับข้อที่ 3 นะครับ เมื่อพวกเราเนี่ยได้เงินมาแล้วนะครับ ในทุกรอบเราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อชิ้นส่วนของยานได้นะครับ ซึ่งชิ้นส่วนของยานเนี่ยก็จะมีมูลค่าไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกซื้อส่วนไหนก่อนนะครับ เมื่อเราซื้อได้ประมาณนึงแล้ว ยานเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยานลำไหนที่สามารถสร้างได้เป็นลำแรกนะครับ ก็จะได้กลับบ้านนะครับ ส่วนยานไหนไม่สามารถสร้างได้เสร็จนะครับ ก็จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ แน่นอนครับครูก็จะไปกับลำแรกนะครับลำแรกไปครูไปด้วยนะครับ โอเคครับ โอเคเรามาดูราคาชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งเจ้าเอเลี่ยนนะครับ ได้บอกไว้แล้วว่าครับว่ายานลำนี้ถ้าจะสร้างเนี่ยมันจะมี ชิ้นส่วนมีมูลค่าไม่เหมือนกันนะครับ ดูส่วนแรกครับ ส่วนของหัวจรวดครับ จะอยู่ที่ 60 ดอลลาร์ครับ ส่วนต่อมาครับ หน้าต่างยานครับ 30 ดอลลาร์ครับ ส่วนต่อมาลำตัวยานครับ อันนี้จะแพงหน่อยครับ 200 ดอลลาร์ อันที่3ครับอันที่4ครับขออภัยอันที่4ครับปีกยานครับ80 ดอลลาร์ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับไอพ่น130 ดอลลาร์นั่นเอง แต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะครับเราจะต้องเลือกว่าเราจะซื้ออันไหนก่อนเนาะ โอเค เหนื่อยมากนะครับแถมยังต้องมาเล่นเกมอีกโอเคครับเราไปเริ่มการแข่งขันเลยครับ6ทีมไปกันเลยครับ